ครับ สวัสดีครับ ผมอเนกนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ อเนก Klangkaset อีควิปเม้นท์หรือจันทบุรีคลังเกษตรของเรานะครับ วันนี้นะครับ เรามาในงานของ Fruit Innovation นะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ที่โรงแรมเทเวลลอด แห่งนี้นะครับ วันนี้จะนำเสนอรถ สามศูนย์สามหก อี นะครับ ระบบ Direct Injection สาม สูบนะครับ ตัวนี้นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ คุณสมบัติพิเศษก็คือนะครับ เรามีเกียร์นะครับ เขาเรียกว่า Sync Reverser ก็คือเกียร์เดินหน้า แปด ถอยหลัง แปด นะครับ เพื่ออำนวยความสะดวกในการสบายในการทำงานนะครับ พร้อมพวงมาลัย power นะครับ ของเราจะเป็นพวงมาลัย power เลย แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งรุ่นนี้ของเรานะครับ เพลาหน้าของเรานะครับ จะเป็นเพลาแบบ โลหะนะครับ เพราะงั้นเน้นเรื่องความทนทานนะครับ แล้วสามารถติดอุปกรณ์ได้หลากหลายนะครับ อย่างที่เข้าใจกันดีว่าเราเคยเห็นติดดันหน้านะครับ ติดผานหลัง แต่วันนี้นะครับ พิเศษจริงๆ วันนี้เราติด front loader นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ออกแบบมาพิเศษสำหรับ สามศูนย์สามหก อี นะครับ พร้อม แมคโครโหลดเดอร์ของเรานะครับ เห็นได้ว่า ภาษาบ้านเราก็เรียกกันว่าหน้าตัก หลังขุดนะครับ ง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆนะครับ เวลาที่เราใช้งานนะครับ ท่านสามารถตักนะครับ ถึงเวลาท่านอยากจะไปขุด นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวางท่อขุดหลุม นะครับ ท่านสามารถใช้ได้เลยนะครับ หรือถ้าท่านใช้แล้วนะครับ อยากจะ ไม่ได้ใช้ อยากจะใช้อุปกรณ์อื่น ท่านสามารถถอดวาง แล้วก็ติดตั้งอุปกรณ์อื่นได้เลยนะครับ โดยติดตั้งโดยง่าย ๆนะครับ ของเรานะครับ สามศูนย์สามหก อี ของเรานะครับ เพียงแค่ถอด แขนหลังสามแขนนะครับ แล้วก็วางนะครับ สามารถไปต่ออุปกรณ์อื่นได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น แมคโครโหลดเดอร์ข้างหน้าของเรานะครับ ตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ จะมีตัวนี้วางนะครับ ท่านสามารถวางตัวนี้นะครับ แล้วสามารถถอดสลักตัวนี้ออกนะครับ แล้วท่านสามารถใช้งานอย่างอื่นได้เลยนะครับ อันนี้คือ นะครับ อุปกรณ์ เสริมที่เรา นำมาติดตั้งเพิ่ม สามศูนย์สามหก อี ของเรานะครับ ข้อดีอย่าง สามศูนย์สามหก อี ของเรานะครับ บอกได้เลยว่าเป็นเครื่องสามสูบนะครับ ที่ให้แรงบิด นะครับ มหาศาลนะครับ พร้อมกับการประหยัดน้ำมันนะครับ ที่เราทำสถิติมาก็คือเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ประมาณ นะครับ ลิตรครึ่งต่อไร่นะครับ อันนี้เราทดลองในในนาข้าวนะครับ นะครับอลองดูรอบๆคันนะครับ ของเรา ของเรา สามศูนย์ สาม อี นะครับสามสิบหกแรงม้าแต่ว่า จะเห็นได้ว่ารูปลักษณ์ตัวนะครับ ค่อนข้างที่จะสมนะครับ ไม่เล็กไปแล้วก็ไม่ใหญ่ไปเหมาะสำหรับ นะครับ พืชไร่ งานไร่งานสวนนะครับ โดยเฉพาะงานสวนที่ต้องการขนาดกระทัดรัด อย่างที่บ้านเราใช้นะครับ ก็จะเหมาะมากนะครับ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับ วันนี้นะครับสามารถทดลองขับได้ นะครับที่งาน Food Innovation นะครับที่โรงแรมเทเวอร์ลอดนะครับเรามีรถนะครับที่สามารถให้ท่านมาทดลองขับ ที่นี่ได้เลยนะครับหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะครับเรา บูธเราจะอยู่นะฮะ ทางตรงข้าม เขาเรียกอะไรมุกเนาะปลายๆ สามารถเดินวนแล้วเข้ามาได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจหรือว่าอยากจะมาชมตัวจริงนะครับวันนี้นะครับงานเราเริ่มตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสอง สามวัน นะครับ ทำให้น้องท่านใดสนใจนะครับกราบเรียนเชิญได้เลยนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมอเนก Klangkaset อีควิปเม้นท์หรือจันทบุรีคลังเกษตรนะครับ ต้องกราบคำว่า สวัสดีครับ